ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเหยียบสนามบินดอนเมือง ผู้โดยสารขาออกนอกประเทศเลยนะคะ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ไม่ได้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดูบรรยากาศก่อนละกันนะคะ บรรยากาศก็ เงียบเหงา ก็เงียบอยู่นะ ข้าวของเครื่องใช้ ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ฉันก็จะไป ทำบุญ ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ไปปีนัง ก็ใช้ เหนื่อย <laughs> ตื่นเต้น เราก็ตอนนี้ก็คนก็ค่อนข้างที่จะมาแล้ว ก็เยอะแยะอยู่ ก็พอจะ ไม่มากมายเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าไฟดิฉันเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าไปในเกต นะคะ ตอนขาเข้า ที่จะ ขึ้นเครื่องนะคะ ต้องผ่านตม.ก็เอกสารก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อน ที่ไปบังกาเลหรือโปแลนด์นะคะ โอ๊ยเหนื่อย <laughs> ใส่แมสด้วยพูดด้วยเหนื่อย นะคะ ก็เอาเอกสารอะไรบ้างอะเอกสารก็จะแค่โหลดแอป นะคะของมาเลเซีย แล้วก็วัคซีนพาสปอร์ตเดี๋ยวก็เอาวัคซีนอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนการกรอก ไอตัวแอปของมาเลเซียเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะเราก็ไปดูดีกว่าดูบรรยากาศโดยรอบ นะคะ เงียบเหงาร้านค้ายังไม่เปิดนะคะ เปิดไม่หมด เปิดแค่ไม่กี่ร้าน นะคะ ดูโดยรอบ กัน แต่ก็มีคนนะ คนแต่งตัวดีด้วย แต่เราสิเดี๋ยวดูเราแต่งตัว <laughs> เน่ามาก นะคะ เดี๋ยวยังไงพอถึงปีนังแล้วก็มาเม้าท์มอยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ